ฟีเจอร์ที่ 3 ที่ ZWSOFT แนะนำใน CWTD 2025 คือฟังก์ชัน Model Match ใหม่ ฟังก์ชันนี้จะระบุชิ้นส่วนทั้งหมดที่มีคุณลักษณะการขึ้นรูปที่คล้ายกับวัตถุที่ค้นหา และแสดงในรายการผลลัพธ์ ฟังก์ชัน Model Match ยังรองรับการค้นหาจากรูปภาพ โดยสามารถระบุวัตถุทั้งหมดที่มีลักษณะคล้ายกับภาพที่ค้นหา และแสดงในรายการผลลัพธ์ได้ ด้วยเครื่องมือนี้ผู้ใช้สามารถสำรวจคลังโมเดล CAD ของตนเองได้อย่างง่ายดาย และค้นหาโมเดล 3D ที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ฟังก์ชัน Model Match ยังรองรับการค้นหาแบบผสมผสาน เช่น การเพิ่มคุณสมบัติของวัสดุ และแสดงเฉพาะวัตถุที่ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนด ผู้ใช้สามารถปรับแต่งผลลัพธ์เพิ่มเติมได้โดยการป้อนข้อความเฉพาะ เช่น คำสำคัญในชื่อไฟล์ เพื่อปรับปรุงผลลัพธ์ของการค้นหา สัมผัสอนาคตของ CAD กับ CWTD 2025